ย้อนไปในสมัยอดีตชาติหนึ่งเนาะ มีพราหมณ์ผู้หนึ่งเนี่ย ท่านมีความจำเป็นจะต้องใช้ยอดไม้บางอย่าง เพื่อเอาไปทำยาทำสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่นี่แหละ จึงได้ไปไหว้วานนายอุทยานท่านหนึ่งเนี่ย ให้ไปช่วยเก็บให้ นายอุทยานก็ยินดีนะ จะได้นำใบไม้เนี่ยมอบให้แก่พราหมณ์ ก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้เลย พอได้ใบไม้เสร็จก็ใส่ห่อผ้าเหมือนกัน แล้วก็โยนลงมาที่พื้นปุ๊บปุ๊บเป็นห่อเลยนะ เพื่อไม่ให้ใบไม้เนี่ยกระจายนะ ให้อยู่ในห่อผ้า แต่ถ้าว่า อืม มีอะไรสักอย่าง มันเห็นห่อผ้าแล้วทนไม่ได้ เห็นห่อผ้าห่อที่สวยแล้วทนไม่ได้ เออ ชาติปัจจุบันเป็นบุตรของนายอุทยานใช่ไหม ชาตินี้คือเจ้าลิงจ๋อ เจ้าลิงจ๋อเห็นห่อสวยๆไม่ได้นะ นะ เดินเข้าไปคลานเข้าไปแกะทุกห่อเลยนะ แกะแกะจนกระทั่งใบไม้เนี่ยกระจุยกระจายเสียหายหมดเลย พราหมณ์ก็เห็นเหตุการณ์เกิดขึ้น แล้วก็ได้ไปต่อว่าเจ้าลิงจ๋อนะ นี่เจ้าลิงจ๋อ เจ้าเนี่ยอย่าถือว่ามีสติปัญญานะ เนี่ยอย่าถือว่าเจ้าจะสามารถห่อผ้าได้นะ เนี่ยก็คือว่าเออเนี่ย ถึงเจ้าจะแกะออกมาได้แล้วก็คงไม่สติปัญญาห่อผ้าได้หรอก เจ้าลิงจ๋อก็ตอบกลับมาคู่ภาษาคนได้ด้วยเนาะ ก็ถูกแล้วนั่น ตั้งแต่ต้นตระกูลข้าเนี่ย ก็ไม่เคยมีใครห่อผ้าได้เลย แต่ได้เกิดให้แกะผ้าออกเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาของบรรดาลิงทั้งหลาย <laughs> พอพูดเสร็จนะ พราหมณ์ก็บอกว่า นี่ขนาดเรื่องธรรมดาของพวกเจ้าเนี่ย ยังทำให้เราเดือดร้อนใจขนาดนี้เลย เดี๋ยวได้เกิดเรื่องไม่ธรรมดาเนี่ย จะวุ่นวายขนาดไหนนะ พอพูดเสร็จก็ไล่ตะเพิดเจ้าลิงจ๋อเนี่ยออกไปไกลๆนะ เจ้าลิงจ๋อในชาตินั้น มาพบพบชาติปัจจุบันเกิดเป็นใคร เกิดเป็นลูกของนายอุทยานนี่แหละ ชาติที่แล้วเป็นลิงนะ ชาตินี้มาเป็นลูกนะ แต่พฤติกรรมเราก็ต้องบอกว่าโอ้ติดข้ามชาติเหมือนกันนะ เห็นห่อผ้าไปไม่ได้นะ บางทีเราเลี้ยงลูกกันเนาะ ดูพฤติกรรมต่างๆ ทำไมทำอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจเนาะ เออ ให้สันนิษฐานไว้ อาจจะเป็นอย่างนั้น ไม่รู้นะ อืม แต่ก็นะ ก็ช่วยกันดูแลกันไปเนาะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงได้ตรัสพุทธภาษิตว่า เมื่อบัณฑิตหวังสร้างความเจริญอยู่ แต่คนพาลกลับสร้างความเสื่อมเสีย เหมือนบิดาผู้เป็นบัณฑิตเป็นผู้สร้าง แต่ถูกบุตรผู้เป็นพาลลือทำลาย ตรงนี้นี่สำคัญนะ สำคัญตรงที่ว่าเราชาววัดเนี่ยก็เข้าวัดกันนี่แหละ มาด้วยความศรัทธาอะไรต่างๆ มีความศรัทธาเข้าใจในเรื่องของการสั่งสมบุญ ในการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา เข้าใจเป้าหมายชีวิต แต่ได้เกิดถามย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งว่า แล้วบุตรของเราล่ะ ลูกเราล่ะ มีความศรัทธาเท่าเราไหม หรือมากกว่า หรือยังไม่เท่าเรา ได้ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเท่าเราหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องมองย้อนลงไปเนาะ แต่เราก็ดูว่าเออเราได้ทำหน้าที่เต็มที่หรือยัง แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าบางท่านเนี่ยจะสอนเองแนะนำเองเนี่ยก็ยาก ฉะนั้นด้วยความเป็นพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่เนี่ย ก็ต้องพาลูกหลานของเราเนี่ย มาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม คือเราพูดเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเขาได้มาอยู่ในบรรยากาศเนาะ บรรยากาศแห่งการฝึกฝนตนเองในการศึกษาธรรมะเนี่ย เขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป เพราะว่าเราดูจากโครงการนะ โดยเฉพาะโครงการที่เป็นการอบรมหลายๆวันเนี่ย อย่างเช่นสามเณรเนี่ย ต้องบอกว่า เด็กๆที่เขาเข้ามาเนี่ย เขาก็เปลี่ยน เปลี่ยนนะ คือมาใหม่ๆเนี่ย ต้นโครงการเนี่ย โอ้โห ใครเคยเป็นพระพี่เลี้ยงเนี่ย จะรู้สึกปลื้ม ปลื้มหนักเลยเนาะ ปลื้มหนักเลยทั้งวันเลยเนาะ มีเรื่องให้ต้องแนะนำกันตลอด ก็อบรมกันไป พอจบโครงการนะ มันส่งลูกแก้วคืนพ่อคืนแม่นะ พี่เลี้ยงนี่ปลื้มหนักกว่าเดิมอีกนะ <laughs> ได้ส่งคืนไป พ่อแม่เอาลูกกลับบ้านไป เกิดอะไรขึ้น ตีสี่ลูกปลุกแล้ว <laughs> แม่ แม่ แม่ตื่นแล้วหนูจะพาสวดมนต์ทำวัดเช้า แม่ โอ้ แม่ก็ปลื้มหนักนะ รีบกลับมาที่วัดเลย มารายงาน <laughs> มารายงานสิ่งที่เกิดขึ้นนะ เนี่ยเห็นไหมเอ่ย บางทีอยู่ที่บ้านเนี่ย จะสอนให้พับผ้าซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านเนี่ย พูดแล้วพูดอีกเนี่ย ไม่ทำนะ แต่พอมาผ่านการอบรมเนี่ย กลับไปบ้านเนี่ย อยู่ที่วัดโอ้โห รับบุญกันนะ อะไรเบิกบานกวาดบ้าน กวาดพื้นถูพื้นอะไรต่างๆเนี่ย ทำหน้าที่รับผิดชอบสิ่งต่างๆอย่างดีเนาะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่า อ่ะ เราก็ได้ประมาณนึงเนาะ ก็ต้องหาสิ่งแวดล้อมเนาะ ให้ลูกๆของเราเนาะ